ยาคานพุทธสอน เกษตรกรในอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ที่ว่างเว้นจากการทำนามาปลูกถั่วเขียวสายพันธุ์ เค ยู เอ็ม แอล ตามคำแนะนำของเกษตรอำเภอ ถั่วเขียวเป็นพืชอายุสั้น ใช้น้ำน้อย ยังช่วยตัดวงโคจรโรคแมลงในพื้นที่นาข้าว เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน จากเดิมหลังเก็บเกี่ยวข้าวช่วงเดือนมกราคม เคยปล่อยนาร้างให้ว่างเปล่า เมื่อหันมาลงแปลงถั่วเขียว ช่วยปรับสภาพดิน เมื่อดินดีผลผลิตก็มากขึ้น ที่นาหนึ่งไร่ เกี่ยวข้าวได้ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัม เดิมได้แค่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม เมล็ดข้าวอ้วนขึ้น และได้ถั่วเขียวคุณภาพดี
ถั่วเนี่ยมันเขาได้ต้องปรับสภาพดินนะครับเนาะ ปรับสภาพดิน ที่อยากให้รัฐบาลช่วยก็คือถั่วนี่มันราคามันถูก ถ้าราคา สาวกว่ายี่สิบขึ้นนี่นะครับ อยู่ได้ครับ พอถึงวันนี้มันราคาอยู่สาวบาทครับเนาะสิบเก้าสาวราคานะครับ ปีมีหันปีปีมันประมาณปีห้าห้าอย่างนี้ครับ ถั่วราคาสาวแปดบาทนี่ เจ้าให้เจ้านาอยู่ได้เลย ขายคนได้ในคนในหลายแสนจาก ก่อนทำนานะครับ
ขณะที่พื้นที่ตำบลหนองหล่มยังมีวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรปลูกมันสำปะหลัง เน้นการทำแปลงพันธุ์ดี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพิ่มมูลค่าแปรรูปผลผลิต ตามแนวทางพะเยาโมเดล ที่เสียงจากชุมชนอยากให้โครงการนี้เกิดความยั่งยืน
ราคาผลผลิตตอนนี้ก็อยู่ที่สามบาทสามบาทสามบาทยี่สิบครับตอนนี้ ตอนนั้นขึ้นมาสามบาทสามสิบทีแล้วแล้วก็ ลงเมื่อวานลง ลงเหลือสามบาทยี่สิบครับราคาสามบาทขึ้นไปนี่ก็โอเคอยู่ครับ ถ้าต่ำกว่าสามบาทก็ ไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยได้กำไรครับ โครงการพะเยาโมเดลครับ ก็ให้ สานต่อไปเรื่อยๆครับทุกๆรัฐบาลครับ ก็ให้มาดูแลสนับสนุน
จังหวัดพะเยามีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามราคาประจำปี สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท มีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเฉลี่ยต่อหัว เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อปี อยู่ในลำดับที่ ห้า จาก เก้า จังหวัดในภาคเหนือ ซึ่งสาขาการผลิตที่มีมูลค่าสูงสุด ได้แก่สาขาเกษตรกรรม การล่าสัตว์ และการป่าไม้ มีมูลค่าถึง หนึ่ง หมื่นสองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละยี่สิบเก้า ถือได้ว่าภาคการเกษตรมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ปัจจุบันพื้นที่การเกษตรของจังหวัดพะเยามีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งจุดยี่สี่ ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละสามสิบเอ็ด ของพื้นที่ทั้งหมดจาก สามจุดเก้าห้า ล้านไร่ สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา นับว่ามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนเกษตรกร ขับเคลื่อนโครงการพะเยาโมเดล ทั้งการรณรงค์ให้ไถกลบเศษวัสดุในแปลงปลูก ลดการเผา ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ
เป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้เราก็ส่งเสริมรณรงค์รณรงค์สร้างการรับรู้มาโดยตลอดว่า ปัญหานี้ ภาคการผลิตทางการเกษตรเนี่ยเป็นโจทย์ของสังคมนะครับว่าเป็นตัวผลิต ฝุ่นควันต่างๆจากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ปีสองปีที่แล้วเนี่ยเราสนับสนุนเครื่องอัดฟางให้กับกลุ่มต่างๆเพื่อลดการเผาในพื้นที่นาโดยนำฟางเนี่ยมาอัดเป็นก้อนเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเอาไปเป็นคุมแปลงการปลูกพืชผักเอาไปคุมแปลงพืชหลังนานะครับแล้วก็มาทำปุ๋ยนะครับนอกจากนี้ก็ยังจำหน่ายสร้างเป็นรายได้ให้กับเกษตรกร ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการฟางในพื้นที่ได้ร่วม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรทราบถึงการเผาและเป็นมลพิษ ส่งผลกระทบและเราก็ประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังออกพระราชบัญญัติอากาศสะอาดนะในอนาคตอีกหน่อยใครที่ทำให้อากาศซึ่งเป็นของคนส่วนรวมเนี่ยเสียนะครับอากาศเป็นพิษเนี่ยท่านต้องรับผิดชอบ ซึ่งเราก็บอกว่าในอนาคตนี่มันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะนะถ้าใครทำการเกษตรทำนาแล้วเผาปลูกข้าวโพดแล้วเผาอาจจะถูกตัดสิทธิ์การช่วยเหลือจากภาครัฐนะอะไรเงี้ยพี่น้องเกษตรกรก็เริ่มเข้าใจ
เกษตรกรไร่ข้าวโพดต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากที่ภาคเหนือตอนบน ประสบปัญหาหมอกควันรุนแรงเป็นประจำทุกปี ทำให้ตระหนักถึงผลเสียจากการเผา ปัจจุบันชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีการเกษตร ทดแทนการเผามากขึ้น นี่คือแนวทางของพะเยาโมเดล ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมคิด ท้องถิ่นและรัฐมีหน้าที่แนะนำส่งเสริมช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรอย่างแท้จริง